ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ จะได้บรรยายธรรมะ ในหัวข้อเรื่องสวัสดิภาพของชีวิต มนุษย์ทุกชาติทุกภาษาทุกชั้นวรรณะ ที่อาศัยอยู่บนผิวโลก ต่างก็ปรารถนาความสุข เกลียดความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น บางท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนา บางท่านก็ผิดหวัง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย สมเด็จพระบรมศาสดาผู้เป็นพระบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ได้ทรงจุดเทียนปัญญาเพื่อให้ดวงตาของสัตวโลก ได้สว่างไสว มองเห็นเหตุปัจจัย ที่จะก่อให้เกิดความสุขความเจริญความรุ่งเรืองความก้าวหน้า ความอยู่รอดปลอดภัยของชีวิต เพราะตาสว่างด้วยแสงไฟใจสว่างด้วยแสงธรรม ทรงชี้ทางปฏิบัติเพื่อความสุขสวัสดีไว้สี่ประการ หนึ่งปัญญา สองความเพียร สามการระมัดระวังตัวและสี่การเสียสละสิ่งทั้งปวง ปัญญาคือความรอบรู้ หมายถึงรู้เรา รู้เขา รู้เท่ารู้ทัน รู้กันรู้แก้รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย อีกอย่างหนึ่ง รู้เรื่องที่คิด รู้จิตที่ทำ คำที่พูดรู้จุดประสงค์ รู้ตรงความจริงรู้สรรพสิ่งทั้งปวง ย่นลงให้เหลือสามคือรู้จำ รู้แจ้ง รู้จริง การทำงานทุกอย่างไม่ว่างานน้อยงานใหญ่ ไม่ว่างานหลวงงานราช งานของรัฐหรือเอกชน ต้องเริ่มต้นด้วยปัญญาจึงจะประสบความสำเร็จ จริงอยู่ ปัญญามีความสำคัญดังที่ได้กล่าวมาแล้ว แต่เราจะมีเพียงปัญญาความเฉลียวฉลาดความรอบรู้ทันคนทันการ ทันเกมทันจิตเท่านั้นไม่พอ ต้องอาศัยความเพียรหมายถึงความพยายาม บากบั่นไม่ท้อถอย หนักเอาเบาสู้ฟาดอมขมกลืนมุ่งความสำเร็จเป็นที่ตั้ง ไม่หลงคำยอไม่ท้อคำติ มุ่งมั่นมุมานะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ปฏิบัติงานทุกอย่างให้บรรลุเป้าหมาย ยึดหลักความเพียรอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ชัยชนะทุกอย่างย่อมเป็นของผู้ภาคเพียรมากที่สุด ความเพียรเมื่อจะกล่าวโดยสรุปแล้ว มีอยู่สี่ประการคือ เพียรหา เพียรรักษา เพียรละ และเพียรระวัง เพียรหาหมายถึงเพียรแสวงหาความดี ความรู้ ทรัพย์สมบัติ หน้าที่การงาน เป็นต้น เพียรรักษาก็คือรักษาความดี ความรู้ ทรัพย์สมบัติ ที่เราได้แสวงหามาไม่ให้เสื่อม สนับสนุนให้มั่นคงก้าวหน้าทุกรูปแบบ เพียรละหมายถึงเพียรระวังความชั่วทางกายวาจาใจ เพื่อไม่ให้ความโลภโกรธหลงตลอดสิ่งที่เป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคม เพียรระวังก็คือระวังไม่ให้บาปอกุศลความชั่วความเสียหายต่างๆเกิดขึ้น ระวังเรื่องที่คิดจิตที่ทำคำที่พูด ความเพียรดังกล่าวมาแล้วเป็นธรรมะสำคัญ สนับสนุนเกื้อกูลให้การดำเนินชีวิตประสบความสำเร็จ เรามีปัญญามีความเพียรเท่านั้นยังไม่พอ ต้องอาศัยการสำรวม ระมัดระวังหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสังวร คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ประมาทในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ไม่ให้มัวเมาในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมา ไม่ให้ลุ่มหลงในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความลุ่มหลง ไม่ให้กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ไม่ให้ขัดเคืองในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคือง พูดให้ชัดอีกทีก็คือว่าให้รักษาสามปลาย ก็จะหายสามโทษ สามปลายก็คือปลายลิ้น ปลายมือ ปลายเท้า โทษทั้งหลายภัยทั้งปวงก็มาจากสามปลายนี้เอง การระมัดระวังตัวก็คือการระมัดระวังกาย วาจาใจ ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลในศีลในธรรม เพราะชีวิตขาดศีลก็เหมือนดินขาดปุ๋ย ชีวิตขาดธรรมก็เหมือนดินขาดน้ำ ชีวิตมีศีลมีธรรมก็เหมือนดินมีน้ำมีปุ๋ย ธรรมะที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือการเสียสละสิ่งทั้งปวง การเสียสละเป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง นอกจากธรรมะสามข้อที่ได้กล่าวมาแล้ว สังคมไม่ว่าในอดีต ปัจจุบัน และแม้ในอนาคต อยู่รอดปลอดภัยเป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคง ก้าวหน้าเป็นผลมาจากการเสียสละของคนในชาติทั้งนั้น เราอยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขทุกวันนี้ ก็เพราะการเสียสละของบรรพบุรุษของเรานั่นเอง ในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ท่านให้สละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ ให้เสียสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต ให้เสียสละทรัพย์อวัยวะแม้กระทั่งชีวิตเพื่อรักษาความเป็นธรรม การเสียสละอันยิ่งใหญ่เป็นหัวใจนักพัฒนา ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยไม่มีการเสียสละ และไม่มีการเสียสละใดที่ไม่ได้รับประโยชน์ ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดระลึกไว้เสมอว่า การเสียสละก็คือการสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับตนเองและสังคม เราเสียสละเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ เราเสียสละเพื่อรัฐไทยทั้งผอง เราเสียสละเพื่อประเทศเฉดแหลมทอง เราเสียสละเพื่อพี่น้องผองเผ่าไทย เราเสียสละเพื่อส่วนรวมร่วมแรงจิต เราเสียสละเพื่อชีวิตให้พิสมัย เราเสียสละเพื่อตนให้พ้นภัย เราเสียสละเพื่อชาติไทยให้รุ่งเรือง เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย การเสียสละส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ของประเทศชาติบ้านเมือง จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง คุณธรรมทั้งสี่ประการคือปัญญาความเพียร การระมัดระวังตัวและการเสียสละ เป็นหลักธรรมะที่ก่อให้เกิดสวัสดิภาพ แห่งชีวิต สมควรอย่างยิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เกิดสันติสุขโดยทั่วกัน ขออำนวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกันจงทุกทุกท่านเทอญ